สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนขุมทรัพย์คุณสุมณีทำพินัยกรรมหมื่นล้านให้ยันบริวารเป็นอีกหนึ่งสาวไฮโซที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับคุณสุมณี คุณะเกษมเศรษฐีหมื่นล้านเจ้าของฉายาบาร์บี้เมืองไทยหลายคนคงจำเธอได้เป็นอย่างดีในรูปแบบทรงผมสีทองและการแต่งหน้าทาลิปสีแดงสดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอเลยทีเดียวและน้อยคนนักที่จะเคยเห็นคุณสุมณี คุณะเกษมแบบหน้าสดไร้เมคอัพย้อนกลับไปเจ้าตัวเคยเปิดใจครั้งแรกหลังเมื่อต้นปีเพิ่งรักษาตัวจากอาการไม่สบายไม่ได้ปิดเป็นความลับแต่ทุกอย่างกระทันหันมากพอทราบว่าเป็นต้อง cancel งานวันเกิดเพื่อน 40-50 คนที่เชิญมาก็รู้ข่าวกระจายส่วนถ้าจะเป็นอะไรปุบปับสุมณีบอกว่าก็เป็นห่วงก็เร่งทำพินัยกรรมเพราะคนรอบข้างก็ตกใจขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงทำให้ไม่เหงาแต่เกิดมาตัวคนเดียวมีบุตรคนเดียวครอบครัวเล็กเราเตรียมทำทุกอย่างไว้ให้บุตรและบริวารจะได้อยู่ต่อไปได้ตลอดชีวิตจะเลี้ยงเขาต่อไปหากเราไม่อยู่แล้วแบบคนโบราณเลี้ยงกันจนจากไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ